นี่เป็นเปิดท้ายของน้องฟิจินะคะ นี่เป็นกางเกงยีนฟอกนะคะ เออไม่ใช่ กางเกงยีนลูกฟูกนะคะ กางเกงยีนลูกฟูกตัดป้าย เนื้อดีของใหม่นะคะ ฟิจิยังใส่ไม่ได้ค่ะ นี่ นี่คือฟิจินะคะ <laughs> เก็บไว้ให้พี่ใส่นะคะ ก็อันนี้เป็นสายเดี่ยว สม็อกอกนะคะ สีสวยค่ะ แล้วก็ผ้านิ่มมากเลยนะคะ เป็นเสื้อยืด แล้วก็มีกางเกงอยากนำเสนอมากเลยนะคะ นี่เป็นกางเกงแก๊ป งานดีนะ งานดีมากเลย ก็ฟอกตรงกลางนิดๆด้วยนะคะ ผ้าก็พอดีพอดีนะคะ ใส่อุ่นๆ ใส่หน้าร้อนก็ได้ ไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ ส่วนนี้เป็นกางเกง กางเกงเหมือนคุณแม่เลยนะคะ ใส่คู่กับคุณแม่นะคะ น่ารักมาก เป็นของเด็กค่ะ Massimo Supply นะคะ มีหลายตัว กางเกงฟอกมีหลายตัว ตัวนี้ก็มีหลายตัวนะคะ มาเลือกซื้อกันนะคะ ฟิจิขอบคุณค่าก่อน ฟิจิขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่า ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่า